อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ข่าวดีสูงวัยเฮอีก รับเงินย้อนหลัง หนึ่งพันห้าร้อย บาท รัฐเตรียมจ่าย ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เตรียมบัญชีให้พร้อมก่อนเสียสิทธิ์ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ พม.เร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ เร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ นางสาวชวนชมจันทวงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุมัติในหลักการใช้จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจ และมีมติเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม อนุมัติการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นเพื่อแก้ไขเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายในบางกรณี การจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุจำนวน สิบล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก คน วงเงิน แปดล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยหนึ่ง บาท โดยจะจ่ายให้กับผู้สูงอายุคือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ หนึ่งร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ สองร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ สองร้อยห้าสิบ บาท ระยะเวลาในการจ่ายเงินเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน โดยที่ผ่านมานะคะ กรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินให้แก่ผู้สูงอายุ จากนั้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน มียอดเงินคงเหลืออยู่ที่บัญชีกลาง ไม่สามารถจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุได้สำเร็จ กรมกิจการผู้สูงอายุ จึงขอเช็คเงินช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุ เพื่อรอจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุ โดยแยกเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีโอนเงินไม่สำเร็จ รายการที่ไม่สมบูรณ์ เป็นเงิน แปดล้านแปดแสนสามห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เนื่องจากไม่พบบัญชีเลขบัญชีไม่ถูกต้อง บัญชีปิดถูกอายัดบัญชี เลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน เป็นต้น กรณีถูกระงับการจ่ายผู้มีสิทธิ์เสียชีวิต ข้อมูลวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับกรมการปกครอง ผู้สูงอายุย้ายภูมิลำเนา ข้อมูลนั้นไม่ตรงตามข้อมูลกรมการปกครอง สำหรับแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือครั้งนี้ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ตกค้าง กรมกิจการผู้สูงอายุจะเร่งดำเนินการจ่ายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แน่นอนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ